สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนัทนะคะที่ช่องนัทฟอร์ดแล้ววันนี้นะคะนัทก็อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นั่นเอง แล้ววันนี้นะคะนัทก็จะพามาชมตัว Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรกันเลยค่ะ คันนี้นะได้ทำการศัลยกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ศัลยกรรมเป็นหน้านี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ทรงเมกานั่นเองค่ะ ลืมไปเลยใช่ไหมคะว่าหน้าเดิมเป็นยังไง เดี๋ยวนัทจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะคะ รายละเอียดชุดแต่งมีอะไรบ้าง เดี๋ยวนัทพาไปชมทีละจุดเลยค่ะ มาค่ะสำหรับตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวฝากระโปรงนั่นเองค่ะ แล้วฝากระโปรงตัวนี้นะคะ เราได้ยกตัวเก่าออกไปแล้วใส่ตัวใหม่เข้ามานั่นเองค่ะ และตัวนี้มาพร้อมกับจมูกนะคะ และก็จะมีรูนะคะ ซึ่งระบายความร้อนนะคะทำให้ลมเข้าไประบายความร้อนในห้องเครื่องได้นะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็สวยงามแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยค่ะต่อมาชิ้นที่สองกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้จะสังเกตเลยว่าใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็จะเป็น Ford เอฟ โอ อาร์ ดี สีบรอนซ์นะคะ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ แล้วตัวนี้มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ซึ่งทำให้กระจังหน้าอันนี้ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ และต้องบอกเลยว่าหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ทรงเมกานี้นะคะ ก็จะยาวมาถึงด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ และตัวนี้มาพร้อมกับไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟที่สั่งนำเข้านะคะ ตัวนี้จะมีไฟสองดวงมีไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยว แล้วก็จะมีไฟวิ่งกลางวันหรือไฟ daytime นั่นเอง ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ ให้มาแบบจุกๆเลยค่ะ เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี ห้า จุดแบบนี้เลยค่ะ รถก็เหมือนผู้หญิง หน้าสวยก็มีชัยไปกว่าครึ่ง ผู้ชายเห็นใครๆก็หลงรักนะคะอ่ะเรามาต่อกันที่ด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับด้านข้างตรงนี้สังเกตเลยว่า อันนี้เราก็ได้เป็นตัวยกใส่เข้าไปใหม่เลยนะคะ ก็เป็นเป็นตัวที่มากับชุดนะคะ ซึ่งจะเห็นเลยว่าความละเอียดแล้วก็ชิดกันมากๆเลย ก็เป็นตัวสั่งนำเข้ามานะคะ ใส่ประกอบไปกับด้านข้างมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อที่ขนาด หก นิ้วนะคะ ต่อมาเลยตัวแม็กยางตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ยกสูงขึ้น สอง นิ้ว และคันนี้นะคะก็ได้ มีอ่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนปีกนกนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นปีกนกของยงนะคะสำหรับตัวแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ออฟเซ็ตลบที่ ยี่สิบสี่ ส่วนตัวยางอะค่ะเป็นยางบัตเทเรนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบสาม นะคะ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ส่วนด้านหลังของอันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวครอบนะคะ ซึ่งครอบไปกับตัวกระบะเลยนะคะ ก็ของเดิมเราก็ยังใช้งานได้อยู่ ซึ่งจะต่างกับตัวด้านหน้านะคะ เพราะว่าด้านหน้าจะเป็นถอดแล้วก็ยกอันใหม่ใส่เข้ามา แต่ตัวนี้เราจะเป็นตัวประกบนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็จะ ถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus อะค่ะมันจะไม่มีตัวเหยียบมาให้อยู่แล้ว ตรงนี้เขาก็เว้นไว้ให้สำหรับลูกค้าที่อนาคตอาจจะไปใส่ที่เหยียบเพิ่มนะคะ ต่อมาเลยไฟด้านหลังตรงนี้เราก็ได้เปลี่ยนใหม่นะคะ ตรงนี้ก็มากับชุด F หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้เลยนะคะ ส่วนตัวครอบตัวนี้นะคะ ได้ติดเป็นตัวครอบ ฟอร์ด นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ฟอร์ด สีดำเงานะคะ ซึ่งทำเป็นสีเดียวกับตัวรถ และจะบอกว่าคันนี้ได้ติดตั้งเพิ่มก็คือเป็นกล้องถอยเพิ่มเข้าไปนะคะ ส่วนกันชนด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เพิ่มความดุดันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เปลี่ยนเป็นกันชนเหล็กพร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะ แล้วก็มีไฟถอยให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยค่ะ สำหรับด้านในของคันนี้นะคะ ก็ยังเป็นเดิมๆของโรงงานเลยนะคะ เราไม่ได้ไปแต่งเพิ่มหรือทำอะไรเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็แน่นอนว่าสวยทรง F หนึ่งห้าศูนย์ ทรงอเมริกาแบบนี้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ หรือพี่ป้าน้าอาอะไรก็แล้วแต่สนใจก็สามารถทักหานัดได้นะคะ หรือว่ากดลิงก์หานัดเดี๋ยวนัดจะทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์นะคะ ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย